มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นนะคะล่าสุดนะคะในฝั่งของทางด้านป๋าอำนาจค่ะพี่น้องนะคะป๋าอำนาจนำวงศานี่ละได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เนาะพี่น้องเนาะนะซึ่งจากที่แอดมินได้เห็นภาพค่ะพี่น้องโอ้กะถือว่าเจ็บหนักนะคะเจ็บหนักก็คือหมายถึงรถเด้อค่ะพี่น้องรถนี่ทางหน้าก็คือไปเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะน่าจะชนแรงนะคะซึ่งว่ากันว่าสำหรับรถที่มีการชนกันค่ะพี่น้องนะคะคาดว่าน่าจะประมาณสามคันนะคะสามคันด้วยกันก็คือชนอ่าต่อกันประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นก็มีรถของป๋าอำนาจนำนะคะแล้วนี่ล่ะจากที่แอดมินได้เบิ่งภาพค่ะพี่น้องกะอ่าสภาพรถด้านหน้าอันนี้ก็คือพังยับเยินเนาะพี่น้องเนาะพังยับเยินไฟอ่าอิหยังต่างๆระบบทางด้านหน้าทางทางขวาค่ะพี่น้องก็คือไปเบิดเลยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนค่ะพี่น้องว่าอ่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใดแต่ว่าจากที่ได้เบิ่งรถเนาะพี่น้องเนาะสิมีรถคันหนึ่งค่ะพี่น้องอยู่ทางหน้านะคะรถคันหนึ่งอยู่ทางหน้าก็คือเป็นรถคันสีแดงแอดมินก็บ่ทราบรุ่นนะคะแล้วอ่าก็ทางหลังนี่ก็บุบไปนะคะแล้วก็สิมีอีกรถคันหนึ่งคิดว่าก็คือรถเก๋งนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็เป็นรถคันสีขาวนี่ล่ะนะคะก็ด้านหลังก็บุบคือกันนะคะเหมือนสิชนเป็นทอดๆแล้วก็คันที่สามก็อ่าน่าจะเป็นรถของป๋าอำนาจคันสีดำเนาะพี่น้องเนาะก็ชนเข้าไปซึ่งรถป๋าอำนาจนี่ก็คือแบบด้านหน้านี่พังยับเยินเลยเนาะพี่น้องเนาะคาดว่าน่าจะประมาณสามคันวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเหตุการณ์นะคะอ่าอิหยังจั่งใดอันนี้ก็บ่ทราบคือกันวันเถาะนะคะซึ่งสำหรับถนนนะคะสำหรับถนนที่มีการขี่ค่ะพี่น้องก็คืออารมณ์เหมือนอยู่ในเมืองประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาแล้วหลายคนก็ถามมาหลายค่ะพี่น้องว่าป๋าอำนาจเลาเป็นจั่งใดล่าสุดในฝั่งของทางด้านป๋าอำนาจก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าปลอดภัยทุกคนครับทั้งลูกสองคนและคู่กรณีทั้งสองคันขอบคุณทุกกำลังใจพันนะพี่น้องสรุปแล้วก็คือปลอดภัยลูกทั้งสองคนก็ปลอดภัยคือกันและก็รวมถึงคู่กรณีนะคะคู่กรณีโอ้รถสองคันค่ะน่ะอีหลีแม่นความแอดมินว่าสรุปแล้วชนกันเป็นทอดๆกันสามคันรวดค่ะพี่น้องนะคะแล้วคนขับนี่ก็คือปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะปลอดภัยเทิงคู่กรณีเทิงป๋าอำนาจนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นจั่งใดแอดมินก็มองว่ารอให้ป๋าอำนาจเพิ่นออกมาเว้าอีกทีหนึ่งสรุปแล้วอะไรยังไงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ทราบคือกันวันเถาะนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็พากันแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆนี่แหละค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านป๋าอำนาจก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจ้าของอีกนะคะว่าตอนนี้เคลียร์ประกันแล้วครับปลอดภัยทุกคนทั้งคู่กรณีและเด็กๆทั้งสองเป็นจังใดคะพี่น้องก็คือได้มีการเคลียร์ประกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้มื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามตุลาคมค่ะพี่น้องเนี่ยยี่สิบสามตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าใกล้สิสิ้นเดือนนี้แล้วนะอีกประมาณเจ็ดมื้อนะคะอีกประมาณเจ็ดวันก็สิสิ้นเดือนนี้แล้วแล้วก็อีกบ่จักเดือนก็สิสิ้นปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อ่านี่ล่ะนะคะถือว่าฟาดเคราะห์ไปดีแล้วล่ะที่คนบ่เป็นหยังรถรถพังเฮาก็สามารถซ่อมได้แต่ว่าเอาคนไว้ซะก่อนแต่ว่าแอดมินมองว่าลูกๆนะคะลูกๆทั้งสองคนของป๋าอำนาจก็คือสิตกใจอยู่บ่น้อยวันเถาะนะคะบ่ว่าสิซนแรงหรือซนค่อยอันนี้ก็บ่ทราบคือกันล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าตกใจอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะก็อ่านี่ล่ะนะคะส่งกำลังใจนะคะส่งกำลังใจให้เทิงป๋าอำนาจให้เทิงลูกๆเทิงสองคนเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็อย่างที่แอดมินได้บอกไปอีกประมาณสองเดือนเดือนประมาณนั้นล่ะก็สิอ่าเข้าสู่ปีใหม่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เดือนนี้เดือนตุลาคมก็ขอให้อ่าสิว่าจั่งใดล่ะเบิดเคราะห์เบิดโศกวันเถาะนะคะขอให้อ่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปแล้วก็หลังจากนี้ก็ขอให้มีแต่แนวดีๆเข้ามาหลายคนบอกว่าคันแบบนี้นี่คันคนบ่เป็นหยังก็คือเหมือนเป็นการฟาดเคราะห์ไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีแต่แนวดีๆเข้ามาหลังจากนี้นะคะเอาก็ส่งกำลังใจให้ทางด้านป๋าอำนาจเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าสุดยอดนะคะสุดยอดในในเรื่องของสิว่าจั่งใดล่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนในตอนนี้ที่กระแสก็บ่ธรรมดาเด้ค่ะพี่น้องหลายคนก็คือสิพากันได้ติดตามนะคะในฝั่งของทางด้านป้าลำพันธ์นะคะป้าลำพันธ์เลาก็สิมักแบบคิดคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ร่วมกันกับทางด้านป๋าอำนาจนะคะก็สิมักให้ป๋าอำนาจเลาแต่งตัวเป็นผีบ้าแหน่เป็นบอสโจแหน่นะคะแล้วก็อ่าทางด้านป้าลำพันธ์เลาก็แต่งตัวคือกันค่ะพี่น้องก็คืออ่าเฮ็ดคอนเทนต์ร่วมกันหลายคนบอกว่าป๋าอำนาจแต่กี้นี่ปานว่าเลาสิเว้านำคนหลายคนว่าจั่งซั้นปานว่าเลาสิเว้านำคนก็คือเลาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแต่ว่าในตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเลากล้าแสดงออกจั่งซี้แหมเป็นจั่งใดเอิ้นว่ายอดวิวถล่มทลายก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้หลายคนก็คือแบบรู้จักเลาเบิดแล้วก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องกว่าเลาสิเว้าออกมาในแต่ละคำว่า คิดฮอดอุ๋งอิ๋งว่าอ่านี่ล่ะอยากเว้ากับหลานสาววันเถาะก็บ่กล้าเว้ากว่าสิเว้าเป็นคำออกมาได้ดีมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆแล้วพอป๋าอำนาจได้มีการออกมาเคลื่อนไหวว่าคิดฮอดหลานสาวเป็นจั่งใดเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันแห่เข้ามากดแชร์กันรัวๆสำหรับโพสต์ของป๋าอำนาจเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดเอิ้นว่านี่ล่ะนะคะพอได้เห็นหลานสาวอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องพอได้พ้อกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนอยากเห็นมากที่สุดเพราะว่านี่ล่ะป๋าอำนาจเลาก็สิเป็นคนที่แบบบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าแล้วคันได้พ้อกับอุ๋งอิ๋งสิเป็นจั่งใดหลายคนอยากเห็นว่าจั่งซั้นจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะค่ะพี่น้องนะสำหรับในมื้อนี้ก็อ่านะคะก็ต้องรอทางด้านป๋าอำนาจออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะคะและนี่บ่ว่าสิเป็นบอสโจทางด้านพ่อกรรชัยศิลปินสาวน้อยและทางหลายคนค่ะพี่น้องก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆปลอดภัยปลอดภัยบุญรักษาพันนะพี่น้องหลายคนก็ส่งกำลังใจวันเถาะบางคนก็ว่าเดินทางแทบทุกวันเรื่องอุบัติเหตุไม่มีใครคาดการณ์ได้ปลอดภัยแม่นอีหลีค่ะพี่น้องสำหรับอุบัติเหตุนะคะเฮาบ่สามารถที่สิรับรู้ได้นะคะว่ามันสิเกิดขึ้นยามใดนะคะถึงแม้ว่าเฮาสิระมัดระวังคักส่ำใดค่ะพี่น้องเฮาก็บ่แน่ใจคือกันว่าคันอื่นเขาจะระมัดระวังกับเราไหมนะคะแบบคันเฮาบ่ชนเขาเขาก็มาชนเฮาวันเถาะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่าในครั้งนี้ของป๋าอำนาจค่ะพี่น้องก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะเพราะว่าคนไม่เป็นอะไรทุกคนปลอดภัยหมดนะทุกคนปลอดภัยหมดนะคะแต่สำหรับรถด้านหน้าก็คือพังยับอยู่ค่ะพี่น้องเอาหลายคนก็ว่าเว้ามาโดนแล้วบ่ทันได้เว้าถึงป้ายทะเบียนรถสำหรับป้ายทะเบียนรถคันดำของป๋าอำนาจค่ะพี่น้องก็สิเป็นเจ็ดสองแปดแปดนะคะคันขาวป้ายทะเบียนรถนี่ก็สิเป็นสองศูนย์แปดศูนย์ส่วนคันแดงอีกคันหนึ่งก็สิเป็นสี่สี่หกห้าค่ะพี่น้องอันนี้คือป้ายทะเบียนรถเทิงสามคันเนาะพี่น้องเนาะกะตามนั่นแหละค่ะพี่น้องเนี่ยตามนั่นล่ะนะคะเชื่อว่าหลังจากนี้ก็คือสิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะก็ส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ